ก็เป็นสิ ทักทายครับพี่น้อง
ปิดไว้คือว่าสิเว้าเรื่องกันนั่นฉากเรื่องเพลงกันคือบ่เห็นเว้า
เออบอก
น้อยหนึ่งเพราะว่า อันนี้เราเขาเขากับเว้าเราเขากับเด่นเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันสิบ่มีเวลาอันเชิญชวนพี่น้อง
จะได้ซ้อมกับระนาดไปด้วย
ให้เพิ่นตั้งดีข้าวหนึ่ง
อย่างพวกออกออกแขกได้ใช่ไหมครับ โอเคได้ครับ จะได้ให้นักร้องเขาไปออกว่าอันนี้เป็นเรื่องหมอลำเลย
ทักทายครับพี่น้องทางบ้านนะครับผมทักทายพี่น้องทางบ้านนะครับผม
เหมือนเราเปิดไลฟ์ครั้งแรก เล่นคอนเทนต์ลิเกเหมือนแรกครับ
อุ้ยกล่องไอโฟนสมสัตว์คักแน่แท้
เออไม่ได้ซีเรียสแบบใช่ไม่ได้ซีเรียสขนาดแบบว่า
ทักทายนะครับพี่น้องมื้อแลงนะครับพร้อมกันแล้วยังครับสองทุ่มนะครับอย่าลืมปักหมุดรอด้วยพี่น้องเด้อนะครับ
คือเขาก็เขาก็เข้าใจเหมือนเรา
กับเพจ กับการมิติใหม่ บ่เคย บ่เคยไล่แบบที่
กับมิติใหม่แห่งวงการ
เออกับมิติใหม่ของวงการเว้าตดเนาะตื่นเต้นเนาะ เออ นะครับตอนนี้ศิลปินกำลัง ขึ้นหน้าขึ้นตานะครับตอนนี้พระเอกท็อปธนชัยมาแล้วนะครับ พระเอกเอ็มออนก็มาแล้วนะครับ นี่น้องเก๋จามลีขึ้นหัวเรียบร้อยครับมากับ บทบาทของนางเอกลิเก เต็งเต็งอืม นะครับเบิ้งสถานที่นี่แหละครับเป็นอย่างจัง ให้เบิ้ง มันจะแคบจักหน่อยนี่แหละครับเล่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 บอกว่า ขอขอ จำกัดพื้นที่จักหน่อยนะครับพี่น้องเลยมาบ่ได้มันแคบนะครับพื้นที่ นี่ครับมากับมากับปงล่าง
ไม่ใช่โปงลาง
เครื่องไหนอย่างระนาดบ่
นะนะ
<laughs> ระนาดนะครับ ได้ อาจารย์ทางมหาลัยขอนแก่นนะครับ นี่ก็ทีมงานจากซิ่งอีสานลำซิ่งเป็นทีมของน้องเก๋นะครับ อันตื่นเต้นบ่จ้าเป็นจั่งใดมีความรู้สึกแบบใด
โอ้ยบ่รู้ว่าท่านได้เขียนฮอดคิว
<laughs> อันนี้คือเบื้องหลังนะครับพี่น้องประมาณนั้นนะประมาณนี้นะครับผมสองทุ่มเนาะพี่น้องนะครับพอกันนะครับ นี่นะครับสถานที่ก็สิประมาณนี้พี่น้องมันมันแคบนะครับมันแคบ มันแคบใจก็อยากให้พี่น้องมาหลายๆผู้ละจังสิมีกำลังใจเล่นเนาะเพราะว่าศิลปินอยู่ได้เพราะกำลังใจ แต่ว่ากระเบื้องสถานที่ก็สิประมาณนี้ก็สินะครับประมาณนี้นะครับขอเตรียมตัวก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับแต่งหน้าแต่งตา พ้อกันสองทุ่มกว่าๆแดจักหน่อยนะครับ สองทุ่มนะครับ แต่งหน้าอีกก่อนแต่งหน้าท่านแล้วนะครับบ๊ายบายพ้อกันครับปักหมุดล่อครับปักหมุดล่อนะครับส่วนมาลัยออนไลน์ก็
มาฟังก่อน ท่านทั้งหลาย
ทักเข้ามาได้นะครับทักเขาในเพจเดี๋ยวมีทีมแอดมินคอยเฮ็ดให้สิฝากให้น้องเก๋ฝากให้น้องท็อปฝากให้เอ็มออนก็ได้นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับสองทุ่มพอกันนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวขอเตรียมตัวจะเข้าก่อนนะครับผมบ๊ายบาย